คือได้รับจากป้าขายว่าเขาอายุเยอะขนาดนี้แล้ว แล้วเขากลับบ้านมาเนี่ยเขาแข็งแรงขนาดนี้ เหมือนได้เปิดรับมากขึ้น ยังดูว่าป้าแกยังแข็งแรงเป็นทั้งเบาหวานไขมันโรคที่เยอะกว่าคุณยงยุทธอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้เหมือนเขารู้สึกดีขึ้นคลายความกังวลไปบ้างได้เล็กน้อยอะค่ะ
เสียงหัวใจจากคุณยายข้างบ้าน เรื่องจริงของผู้ป่วยคนสุดท้ายในโครงการ So Fast So Good ซีซั่น 2 เพราะโรคหัวใจยิ่งไวยิ่งดีโรงพยาบาลบ้านแพ้ว เมื่อหัวใจที่เคยได้รับโอกาสได้เต้นต่อ กลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่เปลี่ยนชีวิตผู้ป่วยคนนี้ไปตลอดกาลชายวัย 49 ปีจากจังหวัดชัยนาท ป่วยเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบและตัน มีอาการทรุดหนักมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม แพทย์แจ้งว่าต้องทำการรักษาหัวใจด้วยการผ่าตัดโดยเร็วที่สุด แต่ก็ยังคงรอคิวผ่าตัดไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีกำหนด
ตอนแรกเลยที่เราหน้าห้องคุณหมอฉีดสีอะค่ะ โทรมาบอกว่า ต้องการคุยกับญาติด่วน หมอก็ออกมาคุยหมอบอกว่าเส้นที่1ตัน 100% เส้นที่2ตันไปแล้ว 99% อีก 1% ถ้าตันคุณยงยุทธเสียชีวิตทันที แต่คนไข้ต้องการผ่าตัดให้เร็วที่สุด คุณจะต้องรักษาชีวิตของคุณยงยุทธให้อยู่รอจนกว่าจะถึงวันผ่าตัด คุณจะต้องหาโรงพยาบาลที่ผ่าตัดคุณให้เร็วที่สุด
ด้วยสถานการณ์ชีวิตที่แขวนอยู่บนเส้นด้าย มีอาการเจ็บหน้าอกที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นขีดจำกัดในการใช้ชีวิตประจำวันและการทำงาน ผู้ป่วยจึงตัดใจทิ้งโครงการขยายธุรกิจทั้งหมดเพื่อเก็บเงินไว้สำหรับการศึกษาของลูกๆ และรอคอยการผ่าตัดต่อไป โดยที่ไม่รู้ว่าหัวใจดวงนี้จะหยุดเต้นลงไปเมื่อไหร่ ในขณะที่ครอบครัวกำลังสิ้นหวังกับการรอคอยอยู่นั้น เย็นวันหนึ่ง ผู้เป็นภรรยาก็ได้พบกับเพื่อนบ้านอายุ 75 ปีที่หน้าบ้าน และเธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อได้เห็นคุณยายที่เคยป่วยเป็นโรคหัวใจ สามารถขี่มอเตอร์ไซค์มาทำนาได้ ดูแข็งแรงขึ้นอย่างผิดหูผิดตา
ตอนแรกเลยเราได้รับการติดต่อจากป้าไข่มา ก็ไปคุยกับคุณยงยุทธด้วยความที่เขาเป็นคนไข้เขาก็จะมีตกกังวลว่าเขาจะต้องเป็นยังไงการผ่าตัดดีไหมโรงพยาบาลเป็นยังไงเพราะเราไม่เคยรู้จักโรงพยาบาลนี้มาก่อนคือได้รับจากป้าขายว่าเขาอายุเยอะขนาดนี้แล้ว แล้วเขากลับบ้านมาเนี่ยเขาแข็งแรงขนาดนี้ เหมือนได้เปิดรับมากขึ้น ยังดูว่าป้าแกยังแข็งแรงเป็นทั้ง เบาหวานไขมันโรคที่เยอะกว่าคุณยงยุทธอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้เหมือนเขารู้สึกดีขึ้นคลายความกังวลไปบ้างได้เล็กน้อยค่ะ
และแล้วข่าวดีที่สุดในชีวิตได้เกิดขึ้นในเวลาต่อมาเพียงไม่นาน เมื่อผู้ป่วยได้รับการติดต่อกลับให้เป็นหัวใจดวงสุดท้ายที่ได้รับการผ่าตัดฟรีกับโรงพยาบาลบ้านแพ้ว ผู้ป่วยตัดสินใจตอบรับในทันทีด้วยความดีใจ และเชื่อมั่นในทีมแพทย์อย่างมาก เพราะได้เห็นตัวอย่างของคุณยายลำจวนที่มีอายุมากกว่า แต่ก็สามารถผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ด้วยดี กลับมาแข็งแรงและใช้ชีวิตได้ตามปกติ หลังการผ่าตัดสำเร็จเรียบร้อย ผู้ป่วยได้รับการดูแลและฟื้นฟูโดยทีมสหสาขาวิชาชีพเป็นอย่างดี และมีอาการดีขึ้นตามลำดับ เสียงของคุณยายลำจวนในวันนั้น ได้ส่งต่อโอกาสให้หัวใจอีกดวงหนึ่งได้เต้นต่อ
ต้องขอบพระคุณคุณป้าแกมากครับ ถ้าไม่ได้คุณป้าขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแนะนำถึงบ้าน เราก็ยังไม่รู้ว่ามีโครงการที่ต้องขอบพระคุณอย่างสูงมากครับ ที่ช่วยสร้างชีวิตใหม่ให้กับโครงการที่ดีๆแบบนี้ มีโอกาสก็จะนำเรื่องประสบการณ์ดีๆเหล่านี้ไปเล่าให้กับบุคคลอื่นให้เขาได้ฟังเพื่ออาจจะเป็นประโยชน์กับเขาในวันข้างหน้าครับ
และแม้ว่าโครงการ So Fast So Good ซีซั่น2 จะเดินทางมาถึงดวงสุดท้ายแล้ว แต่โรงพยาบาลบ้านแพ้วก็ยังคงทำหน้าที่ช่วยเหลือทุกหัวใจให้ได้เต้นต่อไป เพราะเราเชื่อว่าการส่งต่อโอกาสในชีวิตจะไม่มีวันสิ้นสุดลง ตราบใดที่ทุกคนยังมีความเมตตาอยู่ในหัวใจ ให้ทุกหัวใจได้เต้นต่อ โรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชน